ยังเป็นตำนานอยู่ไหมเวรูนี่ออกมาพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดหลังอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบแตกหักหลังทิ้งระเบิดจูบสโมสรและเอริกเทนฮาก ยังเป็นตำนานอยู่ไหมเวรูนี่กองหน้าระดับตำนานของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาพูดถึงคริสเตียโนโรนัลโดหลังอำลาชายคาโรงละครแห่งความฝันแบบแตกหัก หลังทิ้งระเบิดจูบสโมสรและเอริกเทนฮากกุนซือคนปัจจุบันรวมถึงตัวเวรูนี่ผ่านบทสัมภาษณ์ของเพียร์มอร์แกนก่อนย้ายซบอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดีอาระเบีย เป็นที่เข้าใจกันว่าบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนั้นออกมาก่อนช่วงฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์จะเปิดฉากฟาดแข้งขึ้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้น โดยเนื้อหาพาดพิงในเชิงลบความทะเยอทะยานของสโมสร เผยว่าไม่เคารพเอริกเทนฮากกุนซือคนปัจจุบันของทีมแชมป์ลีกผู้ดี 20 สมัย รวมถึงตัวเองเวรูนี่เองที่ถูกบอกว่าไม่ใช่เพื่อนของตน แม้จะร่วมประสานงานพาทีมคว้าแชมป์มากมายหลายรายการก็ตามทีล่าสุดเวรูนี่ออกมากล่าวว่า สิ่งที่เขาคริสเตียโนโรนัลโดเคยทำไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่มาก เขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหลายครั้ง รวมถึงเคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตลอดจนทำประตูอย่างมากมาย ซึ่งผมคิดว่านักเตะที่เคยร่วมงานกับเขาคงไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาเคยทำไว้ให้กับทีม ในสายตาของผมเขายังเป็นตำนานของสโมสรเหมือนเดิม แม้ว่าการจากลาครั้งที่สองนี้จะไม่สวยงามนักก็ตาม แต่ทว่ามันไม่อาจลดทอนความยิ่งใหญ่ที่ตัวเขาได้ทิ้งไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของทีม